สวัสดีเพื่อนๆเอ้ยทักทายกันเนาะหายไป2 วันเนาะค่ะ วันนี้วันที่15เนาะค่ะพามาดูองุ่นจ้ะเก็บกินได้แล้วจ้ะ เม็ดหล่อนละอันนี้ดำทิ้งไป แต่จะพาไปเก็บเอา แต่ไม่ได้เอากรรไกรมาตัดเนาะค่ะเนี่ยเน่าทิ้งนกกินจ้ะ กินบ่ไหวกินบ่ทันจ้ะ เก็บแช่แข็งก็ยังบ่เคยแช่แข็งเนาะค่ะลูกสวยดี ลูกใหญ่ด้วย ลูกใหญ่ๆสวยๆเลยเนาะค่ะเดี๋ยวจะเก็บ คิดถึงตากับยายเนาะ พี่น้องโนกลูกหลานเนาะค่ะน้องนุ่ง เสียดายเด้ยายแหม่มเอ้ยมาดูเด้อเอา มาดูเก็บเอานี่ เนี่ยเข้ามาเด้อเดี๋ยวมันกินเอาถึงลูกเล็กๆอย่างงี้โอ้ยแซ่บ ลูกน้อยชอบลูกน้อยๆมันกินแบบกรึบกรึบกรึบคำเดียวไปเลย นี่จ้ะนี่ พวงนึงบ่ค่อยดกเท่าไรแต่ว่าสวย นี่ค่ะโดดเดียวเดียวได้เลยนะเธอ <laughs> นี่ค่ะสวยๆลกอือเลยจ้ะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆเก็บเดือนตุลาเก็บเดือนหน้านี่ นี่ก็สะระแหน่จ้ะ สะระแหน่ก็บ่ได้ บำรุงอะไรเลยจ้ะว่าจะปลูกค่อยดูก่อนปีหน้า นี่ก็เอากล้วยมาทิ้งไว้ให้มันเป็นแบบเป็นปุ๋ยนะคะทิ้งแบบสดๆเลย ออร์แกนิกไปเลยแบบไม่ต้อง ถ่ายเรียวๆอะ วิดีโอเรียวๆไปเลยค่ะ <laughs> อันนี้ก็ต้นทับทิมตอนแรกว่าจะเปลี่ยนกระถางใบแดงหมดเหลืองหมดเดี๋ยวจะเอาไข่กับนมบำรุง ผงนัวเนาะค่ะนี่ก็สตรอเบอรี่ เขาไหลเขาแบบพืชสายคือ เขามีรากกิ่งก้างยาวๆหรอคะเดี๋ยวจะให้ดูแบบเนี้ยถอนทิ้งก็มีจ้ะอุ้ยนี่ติดลูกอยู่เด้นี่ ติดลูกอยู่เด้นี่ <laughs> นี่ค่ะเขาจะเป็นแบบเนี้ยเห็นไหมเขาจะมีแบบ รากออกมาแบบนี้บโฟกัสเลยเนาะนี่ค่ะ เนี่ยตรงนิ้วโป้เนี่ยเขาจะมีรากออกมาแล้ว มันก็จะมาเต็มนี่เลยปล่อยอันไหนถอนก็ทิ้งก็มีแต่อันนี้กระถาง กระเทียมแต่ว่าเอาดินถมละไม่รู้เขาจะขึ้นได้หรือเปล่า ถมสนาใช่ ถ้าขึ้นไม่ขึ้นก็เอาเม็ดมาปลูกนี่ก็ตะไคร้เนาะค่ะ แบ่งปลูกเอาถ้าไคร้ถ้าไปตัดใบเร็วมันจะไม่งามจะไม่ใหญ่ นี่ค่ะ ผักชีใบเลื่อย นี่ค่ะ ผักชีใบเลื่อย3-4ต้นหนึ่งสี่ต้น สี่ต้นนั่นละห้าต้นสี่ต้น ซื้อมาจากร้านไทยมาแช่ไว้ จักจะเป็นให้ดูถ้าเก็บถ้าเวลาหนาวมาเนี่ยเก็บ ขออภัยหลายๆด้วยจะด้วยเพื่อนๆเพราะว่ารถเก็บองุ่นเนาะช่วงกันยาตุลาเขาจะเก็บองุ่นไปทำ ไวน์ดื่มนะคะนี่ก็ต้น ผักขมไทยเนาะค่ะนี่ตัวนี้จะเก็บเอาเม็ดเด้อค่ะเด้อ เนี่ยจะเก็บเอาเม็ดเขา ถ่ายแบบเดียวไม่ตัดต่อนี่ก็ใบมะกรูดที่ซื้อมาจากงานไทยปีที่แล้ว เหลืออยู่ต้นเดียวนู่นก็ตะไคร้เอาออกตากแดดจ้ะนี่ธรรมชาติเลยเนี่ยลกๆทำงานไม่ค่อยได้ทำความสะอาดนี่ เอามาตากแดดเขาเนาะค่ะเดี๋ยวจะบำรุงแล้วค่ะใบเริ่มเหลืองแล้วเดี๋ยวบำรุงนมบำรุงไข่เนาะค่ะ ประมาณนี้ ใบมะกรูด นี่ องุ่นดกดกลูกใหญ่พวงใหญ่ๆอ่ะเก็บให้ดูเลยค่ะเนี่ยอุ้ยเสียดาย เนี่ยอันไหนมันเน่าเราก็ทิ้งเนี่ยค่ะ ลูกสวยๆเลย นี่ค่ะ ถ่ายประมาณนี้ มันบ่ค่อยโฟกัสกล้องมันมัว มาเด้อจันเพื่อน นี่ องุ่นเนี่ยมันเน่าอันไหนเน่าเราก็อย่าไปกิน เนี่ยสวยๆเลย ถ่ายให้ดูเลยนี่ เนี่ย บรรยากาศ องุ่นองุ่นเด้อ มาแซ่บๆด้วยกันนี่ก็แม่น อันไหนมันเน่าเราก็ทิ้งอันไหนกินได้เราก็กินเนาะค่ะ เนี่ยมันจะเป็นเชื้อโรคนี่เพราะว่าเราไม่ได้ฉีดยา ที่เราเด็ดใบออกกระยอนนี่แหละจ้ะองุ่นมันเป็นเชื้อราเห็นบ่ นี่เราก็เด็ดออกบางแล้วเนาะ เนี่ยดกมาก เห็นแล้วน้ำลายไหลกินพริกเกลือแล้วก็ท้องเสียจ้ะ <laughs> แต่ก็แซ่บ เราจะเด็ดใบออกก่อนเด้อ ไม่ได้เอาตะกร้ามาใส่ จะได้ ไม่ต้องถือให้เสีย ใบกระถิ่งออกนี่ค่ะ จะถ่ายให้ดูลูกสวยๆเลย เห็นแล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ น้ำลายไหลกับคอยบ่ล่ะนี่ ลูกสวยๆเลยนี่ บานเจ็บเลยค่ะแต่เสียดายไม่ค่อยชอบองุ่นมีเม็ดแต่ว่าเม็ดก็กินได้เด้อ เป็นวิตามินจ้ะ แซ่บให้เก่า เราจะพาไปดูตรงโน้น นี่ เฮ้ แต่อันนี้มันอยู่ก็ต้นฮาสนุดเนาะมันก็เลยออก แบบลูกแดงๆเชิงไม่สมบูรณ์หน่อยไม่เป็นไร กินได้แต่เอาไว้ให้นกไปเถอะ แบ่งกันกินนกกินคนก็กินจ้ะแซ่บ สีสวยแต่ปีนี้ไม่ค่อยดกเท่าไหร่ นี่ค่ะ เนี่ยหวาน เก็บแล้วได้จะเก็บกินนี่ สามพวงนี่จะเก็บ เอาเด้อยายแหม่มเอ้ย มาเก็บเอาเด้อ วันเสาร์อาทิตย์นี่มา ให้เพื่อนเจ้าพามา หรือว่าข่อยจะเก็บไปฝากเจ้า เอาแล้วแต่นะ เข้ามาคลิปดูแล้วก็ เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็พิมพ์มาว่าสิให้ไปเอาเก็บไปให้หรือยังไง เนี่ยค่ะ อุ้ย ดอกสวยๆ เอ้ย พวงสวยๆ ดอกสวยๆ อีกแล้ว ข่อยก็เลย นี่ สวยๆ จ้า นู่นข้างบนหลังคาน่ะ มันยาวน่ะ มันเอาบ่ได้ เอาได้ไหมล่ะ อ๋อ มันพันกิ่งมัน เครือมันพันกิ่งไอ้นั่นข้างบน มันก็เลยขึ้นไปเรื่อยๆ ไง เนี่ย เอา นั่น โอ้โห เข้าตาข่อย นี่ ลูกเน่าก็ทิ้ง ลูกไหนไม่เน่าก็กิน เนี่ย รอยนกมันมากิน เห็นปะ เนี่ย รอยนกมากิน โอ้ย กินพริกเกลือเนาะ แซ่บๆ เพื่อนๆ เลย นี่ โอ้ย สุดยอด นี่ ใหญ่เบ้อเร่อเลย เนี่ย สองพวง สองพวง สองพวงนะคะ สวยๆ เลย ถ่ายให้ดูนะคะเด้อ เดี๋ยวก็เก็บกินแล้วจ้ะ จะกินโชว์หรือเปล่าไม่รู้จ้ะ <laughs> เนี่ย พวง ไม่ต้องซื้อจ้ะ ถ้าอยากกินสีแดงไปซื้อกิน สีแดงกับสีดำ เนี่ย มาถ่ายให้เพื่อนยั่วๆ ด้วยกันเนาะ <laughs> พี่สาว น้องสาว หลานอยู่เมืองไทย เห็นว่า โอ้ย ยายป้าส่งมาให้กินด้วย บัดนี้ โอ้ย กลับไปเมืองไทยก็ไปซื้อให้กินก็ได้ดอกจ้ะ มันไม่เป็นไรหรอก จะชอบกินมังคุด เอาเงาะไปงั้น แซ่บ นี่ จะลาไปตรงองุ่นสวยๆ นี่เด้อค่ะเพื่อนๆ บรรยากาศดี เดี๋ยวจะให้ดูแดดเนาะ แดดจวดเลยดู ท้องฟ้า สวยบ่ล่ะ แดดร้อนเป๊ะๆ เลย นี่ นี่ค่ะ โอเค ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ ทักทายกันได้นะคะเพื่อนๆ โอเคจ้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ไปเลยเด้อ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการรับชมคลิป แล้วก็อร่อยๆ องุ่นไปด้วยกันเนาะ ปลอดสารจ้า สวัสดีค่ะ